สวัสดีครับ วันนี้ช่างก็มาเทพื้น
เทเทตอหม้อเทตอหม้อ
ลุก้นเสา ต่อหม้ออ่า
เดินเดินไปนู่นเลย
อืม
ครับเดินเดินไป ครับ
<laughs> เออ ก้นหลุม เหลืออีกสามหลุมครับ จะเสร็จแล้ว
ในหลุมตอหม้อ
หัวหน้าช่าง ให้โผ
อืม วันนี้หน่อย
หัวหน้าช่างเออ
นะช่าง
ผมลูกน้องกันนะครับ
<laughs> เราหัวหน้าช่างบอก
นะครับวันนี้ก็ในเทตอหม้อครับ เอ่อ ตอหม้อเทปูนตอหม้อ มีเก้าหลุมครับ ของบ้านป๋าแสงเหมือนเดิมนะครับ ฝาก ติดตาม YouTube ผมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะ ครับก็มีจบ ถ่ายทำคลิปทำนี่แหละครับ เอาสั้นๆครับ แต่มีสาระ ขอบคุณครับ